السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المسلمون بتقوى الله وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وقال صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله صدق رسوله صلى الله عليه وسلم ท่านผู้มีอีหม่าน มีศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักและเคารพทุกท่านนะครับเนื่องจาก วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวัน พระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับหรือที่เราเรียกกันเป็นภาษา ชาวบ้านทั่วๆไปก็คือวันพ่อแห่งชาติก็เป็น วันหนึ่งที่มีความสำคัญของคนไทย นะครับคำว่าคนไทยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนพุทธ คนไทยก็คือคนที่เป็นพระสกนิกร ชาวไทย คนที่มีสัญชาติไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ดังนั้นเนี่ย ผมจึงอยากที่จะ ให้ข้อคิดกับพี่น้อง มุสลิม ที่รักและเคารพทุกท่าน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องในคุตบะห์สั้นๆโดยที่ ผมจะให้พี่น้องทั้งหลายได้ เห็นถึงคำสอนของศาสนาอิสลามของเราในเรื่องที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เราเรียกว่าเป็นการรู้คุณหรือการทดแทนคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มาเนี่ย เราทุกคน ที่เกิดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีคนที่มาเกี่ยวข้องกับเราที่เป็นบุญคุณกับเราเนี่ย ที่มีพระคุณกับเราเนี่ยอยู่ เยอะมากๆนะครับ ถ้าหากทุกท่านลองหลับตาแล้วก็นึกถึงคนที่มีพระคุณกับเราเนี่ย ก็จะมี หลายคนที่มาเกี่ยวข้อง นะครับ แต่สิ่งที่สูงสุดที่เราจะต้องลืมไม่ได้ ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งถือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้เป็นเจ้าที่มีพระคุณที่สูงสุดเพราะว่าอัลลอฮฺเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้ชีวิตเรา ดังนั้นเนี่ยชีวิตเราที่เกิดขึ้นมานะครับท่ามกลาง พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย นะครับท่ามกลางความสุข ความเจริญงอกงามความดีงาม ได้มีลมหายใจได้มีข้าวกินได้มีริสกี ได้แต่งงานได้มีลูกได้มีหลานได้มี สารพัดสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้ ดังนั้นเราต้องถือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่มีพระคุณที่สูงสุด ในอัลกุรอานจึง ให้เราได้ตออัตต่ออัลลอฮ์เป็นอันดับแรกคำว่าตออัตก็คือต้องเชื่อฟัง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชื่อฟังผู้ที่มีพระคุณ การเชื่อฟังผู้มีพระคุณคือการตอบแทนคุณ การไม่ตอบแทนคุณคือการเนรคุณ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในคำสอน ของศาสนาของเรานั้นถือว่าการเนรคุณอัลลอฮ์ ถือเป็นบาป ที่ยิ่งใหญ่ นะครับ บาปนี้ก็จะมีตั้งแต่ บาปที่ใหญ่ที่สุดก็คือตกศาสนาไปเลยเราเรียกว่ากุฟร ก็คือ การปฏิเสธอัลลอฮ์ ปฏิเสธก็คือปฏิเสธการมีอยู่ของอัลลอฮ์ นะครับ หรือปฏิเสธคำสั่งของอัลลอฮ์ นะครับนั่นเป็น เรียกเป็นกุฟรเป็นการเนรคุณที่ระดับสูงสุดทำให้คนนั้นออกนอกศาสนาตกศาสนา นะครับ ต่ำลงมาก็คือ การเนรคุณที่เป็นบาปใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าใน คำสอนของ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเช่นท่านนบีจะพูดถึงเรื่องของการละหมาดความสำคัญของการละหมาด ท่านนบีบอกว่ามันตะรอกัสศอลาตะฟะกัดกะฟัร ใครก็ตามที่ทิ้งละหมาด คนนั้น เขาได้เนรคุณ นะครับคนที่ทิ้งละหมาดคือคนที่เนรคุณ เราก็จะไปคิดว่าไม่เนรคุณตรงไหน คนที่ไม่ละหมาดมันเนรคุณตรงไหนมันเนรคุณครับ เพราะว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา แล้วอัลลอฮ์สั่งให้เราละหมาด แต่เรา ไม่ละหมาด นั่นคือ แง่ของการเนรคุณ เหมือนการที่เรามีพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่ไม่มีใครปฏิเสธว่าพ่อแม่นั้นมีบุญคุณกับเราแค่ไหน แต่พ่อแม่ใช้ ให้เราทำ อย่างหนึ่งอย่างใดแต่เราไม่ทำ เราฝ่าฝืน ก็ถือว่าเราได้กุฟรต่อพ่อแม่ ก็คือได้เนรคุณ ต่อพ่อแม่ เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นว่าในคำสอนของอิสลามของเรานั้นมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การที่เราจะต้องนึกถึงผู้ที่มีพระคุณต่อเราตั้งแต่ ผู้ที่มีพระคุณสูงสุดก็คือพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราจะตอบแทนบุญคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่เราจะต้อง อยู่ใน ศาสนบัญญัติ อยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ปฏิบัติ นั่นคือการ ทดแทนคุณนั่นคือการทดแทนคุณหรือการรู้คุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับรองลงมาก็จะพบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่ากอฎอร็อบบุกะอัลลาตะอบุดูอิลลาอียาฮูวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา หลังจากที่อัลลอฮฺได้พูดถึงบุญคุณของอัลลอฮฺ ที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮฺด้วยการ อัลลาตะอบุดูอิลลาอียาฮูก็คือจะต้องไม่อิบาดะห์ต่อสิ่งใดนอกจากพระองค์ การที่เราไม่อิบาดะห์ไม่ภักดี ไม่กราบไหว้ไม่เคารพสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นั่นก็คือนั่นถือว่าเป็นการทดแทนคุณเป็นการรู้คุณ เป็นการตอบแทนบุญคุณที่ ดีที่สุดนะครับแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานาเพื่อที่จะบอกว่ารองลงมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นผู้เป็นเจ้าก็คือ คุณพ่อคุณแม่บุพการี นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงบิดามารดารองจากอัลลอฮ์ในเรื่องของการทดแทนคุณคิดดูแล้วกันว่า พ่อแม่สำคัญขนาดไหน นะทุกคนมีพ่อแม่หลายคนในที่นี้พ่อแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หลายคนยังมีพ่อแม่อยู่ลองนึกดูซิว่า เราได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ของเราอย่างไร วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา และ ท่านทั้งหลายจะต้องอิห์ซานก็คือจะต้องตอบแทนคุณความดี ของพ่อแม่ด้วยการเป็นผู้ที่กตัญญู เพราะฉะนั้นเนี่ยในอายะห์กุรอานอายะห์นี้เนี่ยได้บวกหรือได้รวม สองส่วนที่เป็นส่วนที่มีพระคุณต่อชีวิตของเราก็คือส่วนที่หนึ่งก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและส่วนที่สองก็คือ คุณพ่อคุณแม่หรือบิดามารดาของเราซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรานั้นเป็นผู้ที่ มีกตัญญูกตเวทีในภาษาไทยเขาใช้อย่างนั้น นะครับถ้าหากว่า ไม่กตัญญูก็คืออกตัญญูก็คือการเนรคุณ เพราะฉะนั้นการเนรคุณพ่อแม่ก็ไม่แตกต่างกับการเนรคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพ่อแม่ รวมไว้ในอายะห์เดียวกันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการตอบแทนคุณ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราก็จะมีอีกหลายคน นะครับนอกจากพ่อแม่ของเราเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องของคนที่ทำให้เราได้มี ความรู้เราก็จะคิดถึงครูบาอาจารย์ เราก็จะมีครูบาอาจารย์ ตั้งแต่อดีตนอกจากพ่อแม่ของเราซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ที่ดีที่สุด ที่ประเสริฐที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ที่สั่งสอนให้เราได้อ่านกุรอานได้ ให้เราได้ละหมาดได้ ให้เราได้ รู้จักอัลลอฮ์ รู้จักรอซูล รู้จักมารยาทของอิสลามและรู้จัก การปฏิบัติศาสนกิจ นอกเหนือจาก การรู้จักในเรื่องของวิชาชีพ ในเรื่องของสามัญ นะครับเวลาเราไปเรียนหนังสือ นะครับตั้งแต่ประถมมัธยม ปวชปวสจบปริญญาตรีเนี่ยเราก็จะพบว่าคนที่มาเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ของเราเนี่ยมีเยอะมากนะ มีเยอะมากหลายคนเราจำชื่อเขาไม่ได้ หลายคนอาจจะจำชื่อได้เพราะว่าเป็นคนที่มีอิทธิพล ในการดำเนินชีวิตของเราเขาเรียกครูที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะครับเรามีครู50คนเนี่ย มันจะมีไม่กี่คนเรา ที่เราจะ อะไรนะที่เราจะซาบซึ้งหรือมี ความรู้สึกที่ดีต้องการที่จะให้เขามาเป็นไอดอลก็คือ เป็นต้นแบบนะครับในหลายๆอย่างนะครับแต่รวมๆแล้วก็คือว่าครูเหล่านั้นถือว่าเป็นคนที่มี พระคุณต่อเรา นะครับดังนั้นเนี่ยศาสนาจึงใช้ให้เราได้ตอบแทนบุญคุณต่อคนเหล่านั้น นะครับครูเป็นผู้มีพระคุณการตอบแทนคุณของครูก็คือการเชื่อฟังครูและการนำคำของครูนั้นมาปฏิบัติ เป็นเรื่องทั่วๆไป นะครับเป็นเซนส์ก็คือเป็นความเป็นสามัญสำนึก ของคนทั่วๆไปของคนดีนะในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณนะครับต่อครูบาอาจารย์ซึ่งในอิสลามของเรานั้นให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ในอิสลามของเรานั้น เป็นศาสนาที่มีกรอบการให้ความสำคัญกับครูก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเกินเลยเถิดนะครับครูตายไปแล้วก็ยัง เอารูปครูนั้นมา อะไรนะมาเคารพบูชานะครับมาทำกรอบรูปมาแขวนคอ หรือมาทำเป็นอาซิมัต นะครับอันนั้นเลยเถิดอันนั้นไม่มีในคำสอนของอิสลามเขาเรียกเวอร์ไป เป็นการตอบแทนบุญคุณที่มันเกิน ที่มันละเมิด คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือครูก็คือครูก็คือเป็นมนุษย์พ่อแม่ของเราก็เป็นมนุษย์มีชีวิตเหมือนเราแล้วก็ตายไปไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับอันนี้ก็อาจจะมีคำสอนของเราเนี่ย ไม่เหมือนหรือแตกต่างกับคำสอนในศาสนาพุทธนะครับในศาสนาพุทธนี่ก็จะสอนเรื่องพ่อแม่เนี่ย ก็เปรียบเสมือนเป็นพระองค์หนึ่งในบ้านนะครับต้องกราบไหว้บูชาต้องอะไรทำนองนั้นแต่ว่าในอิสลามไม่มีถึงขนาดนั้น นะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ย เราต้องการที่จะเข้าใจในหลักการศาสนาของเราในเรื่องของการตอบแทน บุญคุณของคนนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในหะดีษบทหนึ่งรายงานโดยติรมิซี นะครับ เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับท่านนบีบอกว่ามันลัมยัชกุรินนาซะลัมยัชกุริลลาห์ใครก็ตาม ที่ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ไม่ขอบคุณมนุษย์ไม่รู้คุณมนุษย์เนี่ย นะครับ เท่ากับเขาไม่รู้คุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามที่ไม่ขอบคุณมนุษย์ นาสนี่คือมนุษย์และไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นมนุษย์ที่เป็นคนมุสลิมด้วยกันเพราะคำว่านาสในศาสนาในภาษาอาหรับนั้นหมายถึงมนุษย์โดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในหะดีษบทนี้เนี่ยเป็น หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะสอนให้เราเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งมันเป็นคุณธรรมของคนดีทั่วๆไปอยู่แล้ว นะครับเราอยู่ที่บ้านอยู่ๆมีคนนำสตังมาให้เรานำข้าวมาให้เรานำปัจจัยอะไรมาให้เราเนี่ย เราเฉยเมยใช่ไหม อย่างน้อยๆเราก็ขอบคุณ ขอดุอาให้เขาญะซากัลลอฮ์ขอบคุณครับอันนี้ที่เป็นสามัญสำนึกของคนดีทั่วๆไปซึ่งเป็น สิ่งที่ จะต้องปฏิบัตินะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควรที่จะต้องเข้าใจในแง่ของศาสนา อิสลามในแง่ของคำสอนของอิสลามมากไปกว่านั้นก็คือการที่เราจะต้องให้ความสำคัญ กับหลายๆส่วนที่มีพระคุณต่อเราในชีวิตของเรา เราก็จะพบว่า หลายๆส่วนที่มีบุญคุณต่อเราเนี่ยมัน อาจจะไม่ใช่เป็น บุคคลเสมอไปก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของ องค์กรอาจจะเป็นเรื่องของสถาบัน นะครับอาจจะเป็นเรื่องของชาติ แผ่นดิน นะครับ เวลาเขาพูดถึงว่า ทุกคน เกิดบนแผ่นดิน ดังนั้นทุกคนจะต้องตอบแทนคุณของแผ่นดินนะครับเป็นคำที่เราจะได้ยินอยู่ นะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นคำของ ท่านนายกเปรมติณสูลานนท์ที่พูดถึงเรื่องของการรู้คุณแผ่นดินและก็ตอบแทนคุณของแผ่นดินอันนี้เป็นคำที่มันก็จะ มีบาลากอก็คือ มีลักษณะของการเปรียบเทียบเปรียบเปยในเรื่องของแผ่นดินว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีคุณต่อเรา นะครับ เราเกิดที่ใดเราก็จะรู้ถึงคุณของที่นั้นที่ให้เราได้เกิดมาได้เติบโตมาได้มีชีวิตนะครับได้โลดแล่น มีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเป็น ส่วนที่มีพระคุณต่อเราทั้งสิ้นนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นถึงว่า คนเนี่ยเมื่อเกิดที่ไหนเขาบอกว่าเขาควรที่จะ สนองคุณต่อสถานที่นั้น นะครับ อย่างเช่นเขาพูดถึงสำนึกรักบ้านเกิด สำนึกรักบ้านเกิดคนเกิดที่ไหนก็จะแม้ว่าจะไปเติบโตไปใช้ชีวิต ไปประสบความสำเร็จมีอาชีพการงานที่ดี ในที่อื่นๆในประเทศอื่นๆแต่ว่าสิ่งที่เขาควรจะมีก็คือการสำนึกรักบ้านเกิดว่าทำอย่างไรที่เขาจะมีส่วนในการที่จะทำให้บ้านเกิดของเขาก็คือชุมชนของเขาที่เขาเกิดและเติบโตมาเนี่ยได้ประโยชน์จากเขา อันนี้เป็นคำสอน และก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องมีในเรื่องของการสำนึกต่างๆเหล่านี้นะครับผมเกริ่นนำทั้งหมดเหล่านี้เพื่อต้องการที่จะบอกว่าในสังคมไทยของเราเนี่ย มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถือว่าเป็นสถาบัน ที่มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของชาติ ของศาสนาเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในธงไตรรงค์จึงมีสี ที่แสดงถึงความเป็นชาติ นะครับ ก็คือสีแดง ศาสนาคือสีขาวพระมหากษัตริย์ก็คือสีน้ำเงิน นะครับ การที่เรามี สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ทำให้ สถาบันนี้เนี่ย มีส่วนเป็นอย่างมากต่อการ สร้างชาติ ให้ชาตินี้มันดำรงอยู่และความเป็นชาตินั้นไม่ได้หมายถึงนามธรรมเสมอไปนะแต่คำว่าชาติก็คือผู้คนทั้งหลาย ที่ประกอบกันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคนชาติอะไรไม่ว่าจะเป็นจีนเป็นมอญเป็นแขกเป็นมลายู เป็นลาวเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนรวมกันแล้วเป็นชาตินะครับส่วนที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นั้น อยากที่จะให้พี่น้องมุสลิมได้ทำความเข้าใจว่า เมื่อ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันที่มี พระคุณหรือมีบุญคุณต่อทุกคนนะแต่ว่าเราจะพูดถึงต่อมุสลิม นะครับเพราะว่ามุสลิมไทยไม่ใช่เป็นมุสลิมที่อพยพ เหมือนกับมุสลิมในบางประเทศอย่างเช่น มุสลิมโรฮิงญาในพม่า นะครับมุสลิมบางกลุ่มในหลายๆประเทศ ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกับมุสลิมบ้านเรา หรือมุสลิมไทยเพราะมุสลิมไทยเนี่ย ถือว่าเป็นมุสลิมที่มีรากเหง้า มาจากบรรพบุรุษที่ย้อนไปเป็นร้อยๆปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำรงอยู่ของมุสลิมเราตั้งแต่กรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็จะมีเส้นทางเวลาที่ มีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงอยู่ของมุสลิมความ เจริญรุ่งเรืองของมุสลิม นะครับพร้อมกันไปกับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีในกรุงรัตนโกสินทร์ ที่เราทุกคนได้สัมผัส นะครับ กับ พระองค์ท่านนี้ก็มีอยู่สอง พระองค์ก็คือรัชกาลที่9นะซึ่งพรุ่งนี้ในวันที่5นี้ก็เป็นวัน เกิดหรือวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่9แล้วก็รัชกาลที่10ปัจจุบันนะครับเราก็ต้องถือว่ารัชกาลที่9แล้วก็รัชกาลที่10ในปัจจุบัน เป็นรัชกาลที่มีบุญคุณ ต่อพระสงฆ์นิกรทุกคนที่เป็นคนไทยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมนะครับเพราะฉะนั้น เนื่องในโอกาสที่ มีวันที่เป็นวันคล้ายวัน พระราชสมภพซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันชาติไทยนะ ใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย วันชาติไทยถือเป็นวันที่มีความสำคัญนะครับสถานทูต ในต่างประเทศก็จะจัดงานเฉลิมฉลอง ให้คนไทยในประเทศนั้นๆได้มารวมตัวกันได้แสดงถึงความจงรักภักดีนะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็น พระสงฆ์นิกรมุสลิมของพระองค์เนี่ยเราก็จะต้องแสดงความจงรักภักดีการแสดงความจงรักภักดีหรือการรู้คุณที่ผมพูดตั้งแต่ต้น เป็น หลักคำสอนที่อิสลามสอนเรานะครับอิสลามสอนเราให้เป็นคนที่รู้คุณใครที่มีพระคุณต่อเราไม่ว่าจะเป็นคนที่มุสลิมหรือไม่มุสลิมก็ตามเราจะต้องตอบแทนบุญคุณของคนเหล่านั้นนะครับหลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นพี่น้องมุอัลลัฟซึ่งมีพ่อแม่ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมถามว่าเขาจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ของเขาไหมต้องครับ เพราะว่าเขาก็เป็นพ่อแม่อยู่ การที่เขามาเป็นมุสลิมและพ่อแม่เขายังเป็น ไทยพุทธอยู่ไม่ได้หมายความว่าการเป็นพ่อเป็นแม่นั้นมันขาดสะบั้นลงเขาไปมาหาสู่ไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้ กตัญญูไม่ได้ไม่มีในคำสอนอิสลามไม่ได้สอนเช่นนั้น นะครับ ในคำสอนของอิสลามนั้นสอนให้เรา วะซอฮิบฮุมาฟิดดุนยามะรูฟา วะซอฮิบฮุมาฟิดดุนยามะรูฟา ในสุเราะห์ลุกมานพูดถึงว่า เราจะต้องอยู่ร่วม กับท่านทั้งสองด้วยการตอบแทนบุญคุณฟิดดุนยา ในเรื่องดุนยา หมายถึงในกรณีที่ พี่น้องเราบางคนมีคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ได้เข้ารับอิสลามหรือเป็นผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนั้นเราจำเป็นจะต้อง เป็นผู้กตัญญูต่อท่านในดุนยาเท่านั้นนะในดุนยาเท่านั้นส่วนหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะกระทำได้ นะครับอันนี้ก็เป็นกรอบ หรือเป็นกฎเกณฑ์ที่ในศาสนาอิสลามได้บัญญัติไว้นะครับแม้แต่นบีหลายๆท่านนะครับซึ่งเราจะพบว่าในชีวประวัติของนบีหลายๆท่านนบีอิบรอฮีมพ่อนบีอิบรอฮีมก็ ไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับแล้วก็มีอาชีพขาย อะไรขายเทวรูปอีกต่างหากนะครับ พ่อของท่านนบีก็ไม่ได้เป็นมุสลิม นะครับลุงของท่านนบีก็ไม่ได้เป็นมุสลิม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับในกรณีของเรานั้นก็ถือว่าการที่เราจะตอบแทนบุญคุณ ของ แผ่นดินหรือของพระมหากษัตริย์ก็คือการที่เราเป็นศาสนิกชนที่ดี การเป็นคนดีก็คือ ทำให้เรา เป็นคนที่รู้จักบุญคุณไม่ใช่เป็นคนที่เกเรไม่ใช่เป็นคนที่ทำให้สังคมนั้นเสื่อมเสีย นะครับการที่เราครองตนให้เป็นคนที่มีความเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยถือว่า เราได้ตอบแทนคุณของแผ่นดินนะถือว่าเราได้ตอบแทนคุณของ อะไรนะของพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าใน พระราชกรณียกิจของในหลวงโดยเฉพาะยิ่งรัชกาลที่9มาถึงรัชกาลที่10ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่ ให้ พระสงฆ์นิกรของท่านนั้นเป็นคนดี การเป็นคนดีก็เป็นคนดีในลักษณะที่ว่าศาสนาใครศาสนามัน นะครับคนเป็น มุสลิมก็เป็นคนดีในฐานะของ เป็นมุสลิมคนเป็นพุทธก็เป็นคนดี ใน ความเป็นศาสนาพุทธนะครับเป็นคริสต์เป็นพราหมณ์เป็นซิกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับศาสนาเหล่านั้นก็เป็นละกุมดีนุกุมวลียดีนก็คือศาสนาใครศาสนามัน ก็ให้มีความเคร่งครัดกันไปก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คือสังคมทุกวันเนี่ย ถ้าหากว่าเรา เอาหลักสากลมาตั้งเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหา มากมายที่เป็นอยู่ขณะนี้ก็คือ ศาสนาใครศาสนามันเคร่งครัดกันไป นะครับศาสนาเราศาสนาอิสลามเนี่ยถ้าหากว่าเราเคร่งครัดในศาสนาอิสลามเราก็จะไม่มีปัญหา นะครับเราก็จะมีปัญหามา อย่างวัยรุ่นมาตีกัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าหากว่าเรามีความเคร่งครัดเรามีความเป็นพี่เป็นน้องในฐานะของความเป็นมุสลิมแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เคร่งครัด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา ให้แต่ละศาสนิกเนี่ย เขา มีความเคร่งครัดในศาสนาของเขานะครับคนพุทธเนี่ยถ้าหากว่า เขาเคร่งครัดในศีลห้าเนี่ยนะพี่น้องคงพอเข้าใจศีลห้านะครับห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ห้ามละเมิด ห้ามโกหกนะครับห้ามลักทรัพย์ ห้าม ละเมิดประเวณีอะไรต่างๆทั้งห้ามดื่มสุราเมรัย5ประการเนี่ยหรือ5ศีล5ของศาสนาพุทธเนี่ยถ้าหากว่าคนพี่น้องชาวพุทธเขามีความเคร่งครัดเอาแค่นี้ไม่ต้องมากอะ โลกทุกวันนี้ในประเทศไทยจะไม่วุ่นวายนะ จะไม่มีคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนคดีสารพัดคดีนะครับคดีที่มัน แล้วก็จะไม่มี อะไรที่มันเป็นเรื่องที่เหลวไหล นะครับเรื่องขอหวยการให้หวยการอะไรต่างๆเรื่องการพนันเรื่องสุราเรื่องอะไรก็ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันผิดศีลห้าทั้งสิ้น นะครับแต่รัฐก็ยังสนับสนุนอยู่เพราะรัฐ กับศาสนา มันแยกกัน นะครับซึ่งในอิสลามของเรานั้นไม่มีลักษณะนี้ ในสังคมไทยนั้นเราก็ต้องถือว่ารัฐกับศาสนานั้นแยกกันอยู่ นะครับถ้าหากว่ารัฐกับศาสนาเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย สลากกินแบ่งมีไม่ได้ครับ โรงงานสุราก็มีไม่ได้ เพราะว่ามันผิดศีล ในศีลห้าของศาสนาพุทธก็ระบุไว้ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามศีลห้าแต่ว่าทำไมสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ มอมเมาประชาชนแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้น มีปัญหาสังคมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากเรื่องของสุรายาเมา มาจากเรื่องของ การพนันมาจากเรื่องของต่างๆเหล่านี้ทั้งสิ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนไม่ได้เคร่งครัดในศาสนาของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น เราในฐานะมุสลิมเนี่ย ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราให้เรานั้นมีกฎกติกาที่เราจะต้องเคร่งครัดเราจะต้องมาละหมาดวันศุกร์ ทำให้มัสยิดของเรานั้น ไม่อ้างว้างไม่เปล่าเปลี่ยวไม่มีปัญหาเหมือนอย่างกับที่พี่น้องชาวพุทธ ทุกวันนี้เขามีปัญหาก็คือวัดไม่เคยมีคนเข้า นะครับโบสถ์ ไม่มีคนเข้า ในประเทศหลายๆประเทศทางตะวันตก โบสถ์ต้องขาย นะครับเพราะว่าไม่มีคนมาเข้าไม่มีคนมาสนับสนุน นะครับต้องขายไปเป็น ศูนย์การค้าเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับหลายๆที่โบสถ์กลายเป็นมัสยิดเพราะว่าพี่น้องมุสลิมไปอยู่ที่นั่นก็ซื้อโบสถ์มาทำมัสยิดนะครับในเยอรมันในเบลเยียม ก็จะมีปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ ของเราเนี่ย มัสยิดมันต้องมีกิจกรรมเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงสั่งให้เรามาละหมาดวันศุกร์ นะครับทุกคนต้องมาละหมาดวันศุกร์เพราะฉะนั้น ทุกคนที่มาละหมาดทุกคนที่สามารถที่จะละหมาด5เวลาที่มัสยิดได้ก็ต้องมาก็ทำให้มัสยิดนั้นมันมีชีวิตชีวามัสยิดก็จะไม่ร้าง นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงนิยมที่จะทำให้มัสยิดนั้นมีชีวิตชีวาเรานิยมการสร้างมัสยิด นะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับพี่น้องชาวคริสต์ผมไป สัญจร รสติยสัญจรที่ภาคเหนือมาที่พะเยาที่เชียงใหม่ที่เชียงราย ก็ไปเยี่ยม อาสนวิหารเป็นที่เป็นของศาสนาคริสต์ ทั้งวัดด้วยเนี่ยก็จะพบว่าเขาก็จะพูดถึงว่ามุสลิมศาสนาอิสลามดีเพราะว่า ปัญหาเรื่องคนมา โบสถ์มาวัด ไม่มีเหมือนอย่างเขานะครับเพราะว่าเรามี กฎกติกาเรามี ศาสนบัญญัตินะครับที่ให้มุสลิม ได้มีความผูกพันกับมัสยิดอยู่ ทุกเวลานะครับละหมาด5เวลาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการที่จะต้องมาละหมาดวันศุกร์นั้นก็ทำให้ ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้มาร่วมกันทำอามัลอิบาดะห์แล้วก็ได้มารับความรู้อะไรต่างๆจากคุตบะห์อะไรต่างๆซึ่งมัน มีอะไรนะมันมีคุณประโยชน์ที่แฝงเร้นอยู่จากการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งหมดเลยที่อัลลอฮ์ได้สั่งไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสที่ วันที่5ธันวา นะครับที่ ใน สังคมของเราในประเทศของเราได้กำหนดให้เป็นวันที่มีความสำคัญ วันหนึ่งนะครับของสังคมไทยของชาติไทยก็อยากจะให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายได้ตระหนัก รู้ถึง บุญคุณนะครับของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อมุสลิมนะครับการที่เราจะต้องรู้คุณจะต้องตอบแทนบุญคุณของพระมหากษัตริย์นั้นก็คือการที่เราจะต้องครองตนให้เป็นศาสนิกชนที่ดีนะครับ ของ ศาสนาของเราที่เรารักและหวงแหนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม